กิจของเณรมีอะไรบ้างครับ มาปฏิบัติ
ไปบิณฑบาตก่อน
ไปบิณฑบาตแล้วก็
กวาดพื้น
กวาดพื้น กวาดเก่งไหม
ก็กวาดกับพื้น
อะไรต่อครับ เณรฉันข้าวเช้าฉันข้าวเที่ยงข้าวเย็น
ไม่ได้
ไม่ได้
กี่มื้อบอกวู้ดดี้สิ
หนึ่งมื้อ
ฮะ แล้วเที่ยงล่ะครับ
ไม่ได้
อ้าวแล้วหิวไหมครับ
ได้แต่บางนะ
น้ำปานะดื่มน้ำปานะประเภทไหนครับ
น้ำปานะ
ประเภทแบบไม่มีนม
น้ำส้ม
ได้ แบบไม่มีเกล็ดได้
ลองเทศให้ฟังลองเทศ
ยะถาวาริวหาฟังเลย
ยะถา
ไม่เอา
ไม่เนี่ยไว้ยะถา
ที่ตั้งที่เราทุกครั้ง มีสุขสเปพุทธสังกัป
อิติปิโสได้ไหมครับท่าน น้ำบทศาสตร์ได้ไหมครับท่าน
ไม่ได้
ร้องเพลง Happy Birthday ได้ไหมครับท่าน
เอ้ยไม่ได้
มีผีไหมครับ ไม่มีกลัวไหมครับ
ที่วัดก็
ที่วัดก็ไม่มีผี
มีแต่พระ